สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ขนลุกซู่ ผุดแคมเปญล่าชื่อ จี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปลดหมอยง ขายจรรยาบรรณรับใช้การเมือง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีการตั้งแคมเปญล่ารายชื่อผ่านเว็บไซต์ Change.org ได้เรียกร้องให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปลดนายแพทย์ยง ภู่วรวรรณออกจากตำแหน่งหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์เนื่องจากนายแพทย์ยงในฐานะที่ปรึกษาสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กลับมีความเห็นในด้านวัคซีนที่ผิดเพี้ยนไปจากบทความทางวิชาการและหลายต่อหลายครั้งที่สนับสนุนวัคซีนที่ด้อยประสิทธิภาพอย่างซิโนแวคโดยไม่มีหลักฐานทางวิชาการมารองรับ ทั้งนี้แคมเปญดังกล่าวตั้งขึ้นโดยแพทย์คนหนึ่งในประเทศไทยโดยระบุเหตุผลว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลก ปัจจุบันมีผลการศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนออกมามากมายหลายชนิด และทางแพทย์รวมถึงประชาชนทั่วไปได้รับทราบถึงประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดต่างๆมากมาย ผ่านบทความทางวิชาการ ผ่านข่าวสารทั้งในและต่างประเทศมากมาย และผลการศึกษานั้นยังได้บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดต่างๆ ตั้งแต่ซิโนแวคที่ไม่สามารถลดอัตราการแพร่เชื้อในประเทศ ชิลี ตุรกี บราซิล และอินโดนีเซียได้ โดยทั้ง 4 ประเทศใช้ซิโนแวคเป็นวัคซีนหลักยังไม่สามารถลดจำนวนผู้ป่วยใหม่ลงได้ เช่นในประเทศชิลีที่มีอัตราการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มไปแล้วถึง 50% แต่ก็ยังมีจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ไม่ได้ลดลงเลย และในประเทศอินโดนีเซียยังมีรายงานว่าบุคลากรทางการแพทย์จำนวนมากยังมีการติดเชื้อโควิด -19 อยู่ทั้งที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็มไปแล้ว ในทางกลับกัน วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง เช่น วัคซีน mRNA ของบริษัทไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นา ก็ได้มีบทความทางวิชาการ และสถิติที่ชัดเจนว่าสามารถลดอัตราการแพร่กระจายเชื้อได้เป็นอย่างดี ถึงแม้จะมีการฉีดวัคซีนที่ครบ 2 เข็มเพียง 50% เท่านั้น และในบางประเทศประชาชนสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติแล้ว และเมื่อกล่าวถึงนายแพทย์ยง ภู่วรวรรณที่เป็นตำแหน่งที่ปรึกษาสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กลับมีความเห็นในด้านวัคซีนที่ผิดเพี้ยนไปจากบทความทางวิชาการ และหลายต่อหลายครั้งที่สนับสนุนวัคซีนที่ด้อยประสิทธิภาพอย่างซิโนแวคโดยไม่มีหลักฐานทางวิชาการมารองรับยกตัวอย่างเช่น 1. ระยะห่างในการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ตามคำแนะนำให้ฉีด 2 เข็มห่างกัน 12 สัปดาห์ แต่นายแพทย์ยงกลับแนะนำให้ฉีดห่างกัน 16 สัปดาห์ โดยไม่มีข้อสนับสนุนทางวิชาการ 2. ประสิทธิภาพของวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 3 ที่ไม่มีการศึกษาวิจัยเลย มีแต่คำพูดของประธานบริษัทผู้ผลิตซิโนแวคที่กล่าวอ้างว่าอาจจะมีประสิทธิภาพดี แต่นายแพทย์ยงกลับนำเรื่องการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 3 มาให้คำแนะนำกับประชาชน ทั้งๆที่ไม่เคยมีหลักฐานทางวิชาการมาก่อนเลย 3. นายแพทย์ยงไม่เคยแนะนำให้ประเทศนำเข้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงเข้ามาในประเทศ ทั้งๆที่ผลการศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนแตกต่างกันอย่างชัดเจน และราคาก็ไม่ได้แตกต่างกัน แต่ยังคงออกมาปกป้องวัคซีนซิโนแวคโดยที่ไม่มีหลักฐานทางวิชาการเพียงพอ ในฐานะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันหลักของประเทศชาติในการดำรงไว้ซึ่งหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้อง จึงขอเรียกร้องให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินการกับแพทย์ที่ไม่ทำตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แพทย์ไม่ทำตามผลการศึกษาที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ แพทย์ที่ขายจรรยาบรรณของตนเองเพื่อรับใช้ทางการเมือง เพื่อให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยที่คงไว้ซึ่งความตรงไปตรงมาตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงหนึ่ง #จุฬาลงกรณ์ University ได้ขึ้นเทรนด์ใน Twitter สูงสุดอันดับที่ 7 หลังประชาชนหลายคนได้แชร์แคมเปญดังกล่าวลงใน Twitter ทำให้ได้รับความสนใจจำนวนไม่น้อย ด้านหมอดังแฉ แพทย์ที่ออกมาวิจารณ์นโยบายวัคซีนของรัฐบาลกำลังโดนทางการเพ่งเล็ง เพราะยืนหยัดความเป็นมืออาชีพไม่ง่ายเลยในยุคการเมืองแบ่งขั้ว หมอหม่อง นายแพทย์รังสฤษฎ์ กาญจนะวณิชย์ อาจารย์แพทย์โรคหัวใจ แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การแก้ปัญหาโควิด-19 ของรัฐบาล ความว่า แพทย์หลายคนที่ออกมาให้ข้อมูลทางวิชาการ วิจารณ์นโยบายจัดหาวัคซีนของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมากำลังถูกเพ่งเล็งจากทางการ ดูเหมือนว่าการยืนหยัดรักษาความเป็น professionalism ของแพทย์ไม่ง่ายเลย ในยุคการเมืองแบ่งขั้วแบบนี้ ผมขอให้กำลังใจเพื่อนๆ และน้องๆแพทย์ร่วมวิชาชีพว่า ขอเราทำหน้าที่ของเราต่อไป ไม่โจมตีบุคคล แต่นำเสนอความจริงด้วยความหวังดีกับประเทศชาติ ประชาชน เราไม่น่ามาผิดทางนะ ก่อนหน้านี้หมอหม่อง โพสต์ระบุว่า คนบางคนยังดื้อดึงปกป้องซิโนแวคสุดฤทธิ์ หาข้ออ้างให้ตลอด แบรนด์ loyalty ขั้นสุด หลังจาก 28 ล้านโดสนี้แล้ว ได้ข่าววงในว่าสาธารณสุขกำลังจะพยายามสั่งอีก 40 ล้านโดส ซื้อเสื้อยืด 100-200 เรายังเลือกแล้วเลือกอีก จะซื้อของใช้เงิน 20,000 ล้านบาท เลือกให้รอบคอบหน่อยนะครับ เงินและชีวิตพวกผมทั้งนั้น ทั้งๆที่มีกฎระเบียบทางการเงินละเอียดยุบยิบกว่าเอกชนหลายขั้นตอนจนน่าปวดหัว แต่ทำไมรัฐจัดซื้อจัดจ้างทีไรได้ของราคาแพงคุณภาพต่ำทุกครั้ง หลายคนไม่เห็นด้วยที่ผมและอีกหลายคนออกมาแซะต่อว่าประชดประชันรัฐบาลควรหันมาให้กำลังใจคนทำงาน ประเด็นที่ 1 คนทำงานจริงๆในความเห็นผมไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนักการเมืองในรัฐบาลแต่คือบุคลากรทางการแพทย์หน้างานที่อยู่เวรอดนอนบ้านช่องไม่ได้กลับเสี่ยงสุขภาพและชีวิตกันอยู่ทุกวัน ประเด็นที่ 2 การบริหารงานผิดพลาดที่เกิดจากความดื้อดึงวาระซ่อนเร้นการชื่นชมปกป้องไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะมีข้ออ้างข้อแก้ตัวเพียงใดช่างมันเถอะผมจะไม่ติดใจแต่ถึงวันนี้ผมขอเห็นความตั้งใจจริงในความพยายามในการเอาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาให้คนไทยด้วยเถิดอย่าฝากอนาคตประเทศและชีวิตประชาชนไว้กับซิโนแวคเราไปต่อแบบนี้ไม่ได้จริงๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ